ใครมีปัญหาก้นเล็กก้นแบนไม่กระชับนะคะ วันนี้ดาวมีท่าออกกำลังกายอยู่ที่บ้านปั้นก้นเด้งง่ายๆได้แล้วนะคะ รวมทั้งสำหรับใครค่ะที่ต้องการตัวช่วยนะคะ วันนี้ดาวมีไอเทมลับมาแชร์กันด้วยค่ะ นั่นก็คือ BRAND'S InnerShine ProbioS นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นโปรไบโอติกที่ดาวทานเป็นประจำเลยนะคะสำหรับใครที่ติดตามดาวมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าดาวแนะนำตัวนี้บ่อยๆเลย เพราะว่าเห็นผลลัพธ์จริงค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาจะช่วยในเรื่องของการลดค่า BMI ได้นะคะ แล้วก็ลดเส้นรอบเอวรอบสะโพกได้นะคะทำให้เราเนี่ยมีหุ่นที่ปัง ยิ่งเราออกกำลังกายควบคู่ด้วยเนี่ยก็จะเห็นผลลัพธ์มากขึ้นนั่นเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกเลยอาจจะสงสัยว่า แล้วตัวเนี้ยมันต่างจากตัวอื่นๆยังไง เพราะว่าโปรไบโอติกเนี่ยมันก็มีเยอะมากๆ แต่ตัวนี้นะคะสาเหตุที่ดาวเลือกเลยก็คือว่าเขามีสารสกัดที่ปังมากๆเลยอย่าง Blood Orange Extract นะคะ มีวิจัยในต่างประเทศยืนยันแล้วค่ะที่สามารถจะทำให้เส้นรอบเอวของเราดูเล็กลงนะคะ แล้วก็เส้นรอบสะโพกด้วยลดค่า BMI นะคะ รวมทั้งช่วย burn แล้วก็ดึงเอาไขมันเก่าๆในร่างกายเนี่ยมาใช้เป็นพลังงานมากขึ้น รวมทั้งสามารถที่จะลดการสะสมไขมันใหม่ๆได้อีกด้วยนะคะ ก็วันนี้ค่ะถ้าหากว่าคุณทานตัวนี้แล้วก็ออกกำลังกายตาม body weight ที่ดาวจะมาให้ในวันนี้นะคะ ก็จะยิ่งเห็นผลลัพธ์แบบปังมากเลย เพราะว่าอย่างตัวดาวเองเนี่ยทานมาได้สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าเห็นผลลัพธ์ดีมากนะคะ ก็เลยอยากที่จะเอามาแนะนำต่อค่ะ และเคล็ดลับในการทานของดาวนะคะดาวก็จะทานก่อนเลย ก่อนที่จะออกกำลังกายนะคะ 30 นาที แล้วก็ก่อนที่จะนอนอีก1รอบนะคะ ทานวันละ2ซองค่ะ ก็เดี๋ยวขอทานก่อนนะคะ แล้วก็ไปออกกำลังกายของวันนี้กันเลยนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ถ้าวันนี้สามารถนอนทำตามได้หมดเลยนะคะ เริ่มจากท่าแรกกันก่อนเลย เปิดขาออกนะคะ แล้วก็ดันขาไปข้างหลังนะคะ หรือมีการเตะขาออกค่ะ ท่านี้นะคะจะช่วยในส่วนของกระชับต้นขา แล้วก็โดนในส่วนของก้นด้วยนะคะ เราทำทีละข้างค่ะ เป็นการ warm up ไปในตัว วันนี้มีแค่ 12 ท่านะคะ ทำท่าละ 30 วินาทีต่อเนื่องกันไป พัก 10 วิระหว่างท่าด้วย ก็ถือว่า ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลย ต่อไปนะคะ เราจะเพิ่มความยากค่ะด้วยการ ยกตัวขึ้นมา แล้วก็เปิดขาค้างไว้แบบนี้นะคะ เริ่มได้เลยค่ะ ท่านี้ก็จะโดนก้นมากขึ้น แล้วก็ได้ใช้แรงทั้งตัวเลยนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ ใครที่เป็นมือใหม่ท่านี้มืออาจจะสั่นแขนอาจจะสั่นนะคะ ก็ถือว่าไม่เป็นไร ก็ลงไปเสร็จปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องทำค้างนะคะ อีก 10 วินาทีค่ะ ทำเสร็จแล้วสลับข้าง เหมือนเดิมนะคะ เริ่มจากท่านี้กันก่อน เอาศอกวางให้ตรงกับหัวไหล่ จากนั้นเปิดขาแล้วก็เตะไป เห็นท่าง่ายๆนะคะ แต่ก็รู้สึกเมื่อยอยู่ ปั้นก้นอยู่ที่บ้านได้เลย 10 วิค่ะ โอเค ต่อไปเนาะ ยกตัวขึ้นนะคะ ใครไม่ไหวก็คือยกแล้วก็พักขึ้นมา แต่ถ้าใครไหวนะคะ ยกค้างไว้เลย แล้วก็เปิดขาออก ก็จะโดนก้นข้างๆ โอ้โห เบิร์นดีมากก้น ยิ่งแบบยกช้าๆนะคะ ก็จะรู้สึกโดนมากๆเลย อีก 10 วิ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ พลิกตัวค่ะ มาในท่า Donkey Pose ท่านี้นะคะ เราจะเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน แล้วก็ค้างไว้ขึ้นทีๆ นิดเดียวนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาขาลงมานะ ค้างไว้ตรงนี้เลย ก็จะโดนก้นได้มากกว่า ถ้าเราทำถูกก้นตอนนี้เราจะต้องเมื่อยมากๆนะคะ
When the moon is rising, I'm craving
อดทนไว้ยกขาไว้นะคะ อีกแค่ 10 วิ
Can't just need ya. When the tides are turning, I cherish
5 4 3 2 1 โอเค เอาลงได้นะคะ จากนั้นเราจะเอาขาข้างเดิมนี่แหละ ไป side to side lift นะคะ เหมือนเราวาดวงกลม ครึ่งวงกลมกับขาของเรา แบบนี้นะคะ ซ้ายขวา
What you want from me? Ooh, yeah, you get all of me. Baby, I give you all of me. Please take what you want from me. Ooh, all of me. Ooh, all of me. Ooh, all of me. Baby, I give you all of me.
โอเค ต่อไปสลับข้างค่ะ เป็นไงคะ ก้นเมื่อยสุดๆเลย สลับข้างนะคะ เหมือนเดิมเลย ท่า Donkey Kick นะคะ แต่ว่ายกค้างไว้ แล้วก็ขึ้นนิดเดียว
'Cause you deserve it all and much more.
หายใจเข้าออกตามปกติ
When the sky is deep blue, I'm better now
อีก 15 วินาที
I've got to hold on to your heart
6 5 4 3 2 1 โอเค ต่อไปเราจะยกไปซ้ายขวานะคะ สลับกัน 5 4 3 2 1 โอเค เริ่มเลยนะคะ ยกไปซ้ายขวาเหมือนว่าเรากำลังวาดครึ่งวงกลม เกร็งก้นไว้ อีก 10 วินาที 5 4 3 2 1 เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะเป็นท่าซูเปอร์แมนค่ะ ท่านี้นอนลงไปนะคะ จากนั้นเราก็ยกตัวขึ้นมานะคะ ยกตัวขึ้น 1 2 3 แล้วก็ลง ท่านี้เห็นแบบง่ายนะคะ แต่พอทำมาก็คือเกร็งสุดๆ ไปค่ะ อีกแค่ 5 วิโอเค ค่อยๆ ยกตัวขึ้นมานะคะ ต่อไปเป็นท่า leg lift นะคะ ท่า leg lift ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะต่อด้วยท่า bridge ฉะนั้นนะคะ เราจะนอนลงไป แล้วก็เอาขาคู่ลง เสร็จปุ๊บ ดึงขาขึ้น อย่างนี้นะคะ ถ้าใครที่ยกขาตัวเองไม่ไหว ให้เอามือไว้ข้างๆก้น ก็จะมีแรงทำให้เรายกขาขึ้นมาได้ โอเค ต่อไปท่า bridge ค่ะ ทีละข้างนะคะ bridge one leg ยกกลับมา ท่านี้ปั้นก้นได้ดีมากค่ะ ก้นกลมไว ยิ่งเราเอาดัมเบลไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะยิ่งเห็นผลไวค่ะ แต่ถ้าใครที่มือใหม่อาจจะเริ่มต้นแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะทีละข้างก็โดนต้นขาหลังแล้วก็ก้นมากๆแล้ว โอเค ทีนี้เราสลับข้าง พร้อมไหมคะ มาค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเลย ท่าสุดท้ายของเราแล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ถ้าออกกำลังกายสร้าง เอวเอส ก้นเด้งอยู่ที่บ้านได้แบบง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ก็นอกจากออกกำลังกายตามคลิปนี้แล้วนะอย่าลืมดื่ม BRAND'S InnerShine ProbioS ไปด้วยนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยเห็นผลลัพธ์ได้มากขึ้น รวมทั้งถ้าหากว่าเราดื่มอย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็จะเห็นผลในเรื่องของสุขภาพลำไส้ที่ดีขึ้นนะคะ การขับถ่ายที่ดีขึ้นแล้วก็พุงยุบลงอีกด้วยค่ะ แนะนำเลยนะคะ